บันไดแก้ว ต่อไปบันไดแก้วบันไดทองบันไดเงินบันไดแก้วอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็บันไดทองนั้นนะครับดานะครับเทวดาเสด็จลงทางบันไดทองแล้วก็ อันนี้ เป็นวันมหัศจรรย์ในวันแห่ง เขาเรียกว่า วันเทโวโรหณะ สาธุชนญาติโยมนะครับก็ มาคอยต้อนรับแล้วก็ ถวายพระอาหารบิณฑบาตนะครับพระอาหารบิณฑบาตแด่ พระพุทธองค์นะครับซึ่งก็เป็นตำนานที่เราได้ทำทำบุญตักบาตรเทโวกันในวันนี้นะครับ ทำบุญตักบาตรเทโวในวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เรานะครับได้ปฏิบัติกันมาก็ถือว่าโรหณะ แล้วก็วันนี้นะครับเป็นวันพิเศษนะ เป็นวันที่เราให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับอย่างเช่นที่พระพุทธองค์ทรงเมตตาให้มีความสุขมีความร่มเย็น ในวันนี้นะครับพระพุทธองค์ก็ได้ ให้ โลกทั้งสามโลกมีความสุขมีความทุกข์ทรมานนะ หอ